คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ที่มาที่ไปของการมาเขียนที่ทำไมคนสำเร็จไม่ใช่คุณเนี่ยสำนักพิมพ์คิดดีเนี่ยเริ่มมาจากที่ผมส่งประวัติเข้าไปที่สำนักพิมพ์ตอนนั้นเนี่ยผมอ่านหนังสือของคุณพลมาศซึ่งเป็นเจ้าของของคิดดีแล้วก็รู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจเยอะครับผมเพราะว่าคุณพลมาศเนี่ยเขียนหนังสือจากประสบการณ์ตรงการเป็นเจ้าของธุรกิจเรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเราชอบผมก็ซื้อมาหลายเล่มมากจนผมเห็นหน้าหลังเนี่ยมันมีให้ส่งประวัติการเขียนเข้าไปเพราะตอนนั้นผมก็เริ่มเขียนหนังสือมาได้สักพักแล้วครับเขียนกับที่อื่นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองส่งผลงานเข้าไปแล้วก็พอดีไปเจอเว็บไซต์แล้วก็เขามีให้สมัครนักเขียนฟรีแลนซ์ก็เลยสมัครเข้าไปแต่ว่าสมัครไว้นานมากแล้วเกือบครึ่งปีก็คิดว่าไม่น่าจะได้ละอยู่ดีเมื่อตอนต้นปีคุณแก้วที่เป็นบก.ได้โทรมาหาแล้วก็สนใจอยากให้ส่งประวัติเข้าไปแล้วก็ ส่งคอนเซปต์หนังสือเล่มนี้มาให้ผมเขียนชื่อว่าทำไมคนสำเร็จไม่ใช่คุณเป็นแนวคิดบวกหมดเลยครับพัฒนาตนเองความสุขความสำเร็จคิดบวกการให้กำลังใจหรืออาจจะมีเรื่องของผลงานต่างๆที่เราทำมาแล้วก็เขียนเผื่อแผ่ให้เป็นส่วนรวมหนังสือแนวนี้เป็นแนวเรื่องของการพัฒนาตนเองการตั้งเป้าหมายชีวิตการเรื่องของความสำเร็จที่เราจะต้องนิยามของเราขึ้นมาเองผมมองว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องนิยามขึ้นมาเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่ามีเงินแค่1ล้านบาทเขาอาจจะบอกว่าสำเร็จแล้วก็ได้แต่บางคนบอกฉันไม่พอฉันต้องมีเงิน50ล้านหรือ100ล้านหรือบางคนบอกว่าฉันไม่ต้องการเงินฉันต้องการความสุขฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่มันกว้างมันไม่สามารถระบุได้มันอยู่ที่แต่ละคนที่จะนิยามขึ้นมาเองได้อย่างตัวผมผมมองว่าความสำเร็จของผมคือการสร้างความสุขให้กับผู้คนเพราะผมเป็นวิทยากรด้านการคิด ความสุขที่เราได้มอบให้กับสังคม แต่นั้นเนี่ยความสำเร็จของผมก็คือมองว่าการช่วยเหลือคนการทำให้คนพัฒนาตนเองขึ้นมาได้เป็นความสำเร็จไหมถือว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องของการเขียนหนังสือเพราะว่าผมมีความใฝ่ฝันตลอดว่า ผมจะต้องเขียนหนังสือให้ได้นะทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยอยากเป็นนักเขียนเลยผมไม่อยากเป็นนักเขียนตอนหลังน้ำท่วมซึ่งเริ่มจากการเขียนบทความแล้วก็ไปเข้าเรียนคอร์สต่างๆเรียนคอร์สเรื่องของการเขียนจนมาสู่หนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานที่ผมภูมิใจมากเพราะว่าเป็นหนังสือเล่มแรกที่ออกวางขายตามท้องตลาดตามร้านหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือที่รู้สึกว่า อ๋อเนี่ยนี่เหรอคือผลงานที่เราทุ่มเทให้กับมันเพราะผมใช้เวลาเขียนตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่เมื่อตอนต้นปีตอนเดือนกุมภาพันธ์ก็เลยรู้สึกว่าเราทำงานประจำไปด้วยแล้วเรามาเขียนหนังสือด้วยเราก็ทำได้นี่เราสามารถบริหารเวลาได้ แล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้รู้สึกว่าภูมิใจมากถือว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ที่สุดรวมๆครับก็มาจากตัวเองด้วยเรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิตส่วนตัวเรื่องของการพูดคุยกับคนที่ล้มและลุกขึ้นมาได้แล้วก็การสังเกตสิ่งรอบตัวต่างๆการ จากประสบการณ์ในการสอนด้วยที่ผมไปสอนให้กับผู้คนต่างๆครับก็เก็บมาผสมแล้วมารวมมาเขียนหนังสือเล่มนี้ปัจจัยสำเร็จผมชอบอยู่บทหนึ่งก็คือเรื่องของการหาแบบอย่างหรือว่าหาไอดอลผมมีไอดอลอยู่ท่านหนึ่งที่ว่าอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์แสนทองเป็นไอดอลที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตส่วนตัวเมื่อตอนปี 54 หลังจากที่ผมได้ไปฟังใน Trainer Club เป็นกลุ่มเป็นคลับเล็กๆก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นวิทยากรเราอยากเป็นนักเขียนอยากเป็นที่ปรึกษาสามสิ่งนี้ที่ผมตั้งเป้าหมายชีวิตกับส่วนตัวไว้มาตลอดจนณปัจจุบันนี้ผมก็ยึดถือ3ตัวนี้เป็นหลักในการทำงาน ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องตั้งเป้าหมายชีวิตและเดินตามกรอบในสิ่งที่เราวางไว้หาเส้นทางหา เขียนว่าเราจะต้องไปเดินยังไงในแต่ละอาชีพที่เราต้องทำจนรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยแหละคือสิ่งสำเร็จเราทำสำเร็จนะในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย เล่มนี้มันจะมีอยู่บทหนึ่งเรื่องของการหาแบบอย่างที่ใกล้เคียงก็คือหาคนที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชอบเราอยากไปแบบเขาแล้วเราทำตามเขาแต่เราไม่ทำตามทุกอย่างเราเพียงแค่ว่าดูว่าเส้นทางเดินเขาเป็นยังไงแล้วเราเก็บมาประยุกต์ใช้กับตัวเองผมเชื่อว่า คนเราต้องมีเงาของตัวเองต้องมีเส้นทางเดินของตัวเองเราคงจะลอกเลียนแบบทุกอย่างไม่ได้เพียงแต่ว่าเรามองให้เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปอยู่จุดแบบเขาบ้างส่วนมากผมจะชี้ไปเลยว่า ทำแบบนี้ แล้วจะสำเร็จเพราะว่าหลายๆจุดในหนังสือเล่มนี้มันมาจากหนึ่งประสบการณ์ส่วนตัวผมดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนอ่านถ้าอ่านแล้วคุณจะต้องนำไปประยุกต์ใช้ ให้เข้ากับตัวเองมากที่สุดแล้วคุณลองทำตามดูผมเชื่อว่าทุกอย่างความรู้หนังสือหรือการฟังบรรยายจากใครก็แล้วแต่ ถ้าเราเก็บมาทุกอย่างเก็บมาทุกเม็ดเลยนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับตัวเองทำยังไงก็ได้ให้เข้ากับจริตของตัวเองแล้วเดินตามลงมือทำสำเร็จแน่นอนแต่ว่าผมเชื่อว่าคนเราไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ทุกอย่าง แม้แต่ว่าเราอาจจะไปเจอคนที่แบบว่าโอ้โหคนนี้นี่ไอดอลสุดๆเราก็ไม่สามารถเอาทุกอย่างของเขาอะมาใช้กับเราได้ ในความคิดของผมนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จะชี้จุดบกพร่องนะครับว่าเพราะอะไรล่ะทำไมคุณถึงไม่สำเร็จ คนเราเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีความเก่งหรือมีเงินเพียงอย่างเดียว สองอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ครับที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้แต่ผมเชื่อว่ายังมีจุดอื่นๆเช่น เวลาคุณทำงานคุณต้องทำงานเป็นทีมไหมหรือว่าคุณทำงานคนเดียวถ้าคุณทำงานคนเดียวผมเชื่อว่าโอกาสสำเร็จน้อยมากแต่ถ้าวันนี้คุณมีทีมที่พร้อมก้าวเดินไปกับคุณอันนี้ก็มีโอกาสสำเร็จหรือคุณจะต้องมีเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนครับต่อให้คุณเก่งแต่คุณมีอีโก้คุณไม่รับฟังใครคุณไม่ให้ความสำคัญเรื่องของมนุษยสัมพันธ์คุณก็มีโอกาสที่จะล้มได้ หนังสือเล่มนี้จะพูดภาพรวมๆให้คุณได้รู้ว่า จุดต่างๆที่คุณอาจจะมองข้าม มันสามารถที่ทำให้คุณสำเร็จได้นะถ้าคุณลองนำไปใช้ดู ก็ขอฝากหนังสือนะครับทำไมคนสำเร็จไม่ใช่คุณนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับผมตั้งใจเขียนมากๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากประสบการณ์นะครับทั้งจากการประสบการณ์ของตัวเองจากการพูดคุยกับคนที่สำเร็จนะครับจากการสังเกตสิ่งรอบตัวแล้วก็นำมา ผสมผสานให้เป็นหนังสือเล่มนี้ใช้ภาษาถ้อยคำที่อ่านง่ายนะครับไม่มีทฤษฎีอะไรเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากตัวผมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้ผู้อ่านนะครับลองเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วก็ ลองหาซื้อดูได้ครับที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ